สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำวิธีการทำหมูกรอบนะครับ นี่ร้านเฮงกี่เยาวราชเจ้าเก่านะครับ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงถนนข้าวหลามนะครับวิ่งตรงมาชายหาดถึงก่อนชายหาดประมาณ 300 เมตรโดยประมาณนะครับ อยู่ขวามือฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับ เลยปั๊มบางจากมานิดนึง ร้านเราก็เปิดตั้งแต่เช้าแหละแล้วก็ปิด
กี่โมงครับ
6 โมงเช้าครับ
ถึง
ถึงประมาณบ่าย 3โดยประมาณแต่วันไหนหมดก่อนก็เก็บนะครับ หมดเร็ว แล้ววันนี้อันนี้คือหมูกรอบ ก่อนที่เราจะไปทอดนะครับ มันมีกรรมวิธีเยอะมาก ใช้เวลาทำก็ครึ่งวันครับ อันนี้เพิ่งจะขั้นตอนที่สองในการอบ แล้วก็ตากเพื่อให้มันแห้งนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ไว้รอให้เย็นแล้วถึงจะทอด ทอดก็จะฟูขึ้นมากรอบ และกรรมวิธีมันเยอะมาก หมูกรอบ1 กิโลเนี่ยก็จะหายไป ของเราจะหายไปเยอะนะครับ หายไปเกือบครึ่งครับไงเพื่อนๆให้ลูกค้าท่านไหนถ้าชอบทานหมูกรอบนะครับ แนะนำนะครับ ลองไปกินที่ร้านเฮงกี่นะครับ เปิดบริการทุกวันครับ หยุดเดือนละ3 วันจะแจ้งไว้ในเพจนะครับ เพจเฮงกี่เยาวราชเจ้าเก่าครับผมไงเพื่อนๆมาลองนะครับ เป็นก๋วยจั๊บหมูกรอบเกาเหลาเลือดหมูหมูกรอบ เป็นหมูกรอบจิ้มซีอิ๊วนะครับ เราไม่ได้ขายข้าวหมูกรอบนะครับ ขายแค่เป็นน้ำซุปน้ำแกงนะครับ รสชาติเผ็ดร้อนแบบอารมณ์แบบเยาวราชเก่าๆนะครับยังไงเรียนเชิญครับผมสวัสดีครับ